ข่าวลือที่น่าตื่นเต้น ปีหน้า iPhone Fold อาจจะมีความบางเฉียบมากกว่า iPhone Air ที่เพิ่งเปิดตัวไปในปีนี้ ซึ่งถือเป็นรุ่นที่บางที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Apple จนถึงตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าในปีหน้า iPhone Fold จะทำให้เราต้องตะลึงอีกครั้งด้วยความบางที่มากขึ้นกว่าเดิม ตามข่าวลือที่หลุดออกมา iPhone Fold คาดว่าจะมีความบางมากกว่า iPhone Air ถึง 20% เมื่อเปิดใช้งานโดย iPhone Air มีความหนาอยู่ที่ 5.6 มิลลิเมตรขณะที่ iPhone Fold จะมีความหนาอยู่ระหว่าง 4.5 ถึง 4.8 มิลลิเมตรเมื่อกางออก และจะมีความหนาอยู่ที่ 9 ถึง 9.95 มิลลิเมตรเมื่อพับ ซึ่งทำให้ iPhone Fold น่าจะเป็นรุ่นที่โดดเด่นที่สุดในปีหน้าเช่นเดียวกับ iPhone Air ในปีนี้ แม้ว่า iPhone Fold จะยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการแต่ก็ถือเป็นรุ่นที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เพราะคาดว่าจะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจมากมาย และมีความบางกว่า iPhone Air ถึง 1 มิลลิเมตรเมื่อใช้งานในโหมดกางออกจริงๆ หากใครยังนึกภาพไม่ออกลองมาดูความหนาของรุ่นต่างๆ เพื่อเปรียบเทียบกันดู iPhone 17 7.95 มิลลิเมตร iPhone Air 5.64 มิลลิเมตร iPhone 17 Pro 8.75 มิลลิเมตร iPhone 17 Pro Max 8.75 มิลลิเมตร iPhone Fold ตอนกางออกเส้า 4.5 ถึง 4.8 มิลลิเมตร iPhone Fold ตอนพับเส้า 9 ถึง 9 5 มิลลิเมตร การที่ iPhone Air ที่บางอยู่แล้วจะบางลงอีก 20% นั้นถือว่าน่าสนใจมาก เพราะความหนาของ iPhone Fold เมื่อพับจะใกล้เคียงกับ iPhone 17 Pro ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความหนามากกว่า อย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้ว iPhone มักจะให้ความรู้สึกที่คล้ายคลึงกับรุ่น Pro ในปัจจุบันเมื่ออยู่ในกระเป๋าและจะรู้สึกน่าทึ่งเมื่อกางออกและใช้งานจริง แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือคุณคิดว่า iPhone Fold จะสามารถเปลี่ยนแปลงวงการสมาร์ทโฟนได้จริงหรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนาของ Apple ในอนาคต แสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่าง